คนคูลๆต้องสองคันนี้เลยครับกับมินิคูเปอร์ทั้งสองคันนะครับ Car Butler จัดมาให้แล้วครับ
คันนี้บอกเลยว่าน่ารักตะมูตะมิ ตัวแรตัวหายากตัวสะสมนะคะ กับ Mini Cooper S Coupe คันนี้ อาร์ ห้าสิบแปด เห็นเล็กๆแบบนี้แต่แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบสี่ ไมล์ หกหมื่นหนึ่ง ราคาน่ารักเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูภายในค่ะ
ผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่ธรรมดานะคะ ดูภายในซะก่อนนี่โคตรจะสวยโคตรน่าใช้เลยนะคะ แบบนี้อ่ะน่ารักมาก ดูดิ ดูเบาะก็สวยมากๆ ลงตัวสุดๆเลย
หรือใครอยากได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ Mini Cooper Countryman ปี สองพันสิบเก้า นะครับพามาดูเลยครับคันนี้เป็นสีเทานะล้อเดี๋ยวเราทำให้ใหม่เป็นสีดำจะได้ดูดูไปเลยครับกับคันนี้นะใหญ่ขึ้นมายังไงคุณมาดูเลยฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วครับที่สำคัญที่เก็บของด้านหลังเนี่ยถือว่าใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยใส่คาร์ซีทได้สบายๆนะนี่ฮะเดี๋ยวพามาดูด้านในกันดีกว่าว่าน่าใช้ขนาดไหนไอ้ปุ่มที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะครับไม่ใช่เครื่องบินนะครับเป็นปุ่มของรถมินินะอีกอย่างเลย ambient light ตรงนี้เปลี่ยนได้หมดนะครับหน้าจอแสดงผลมีมาให้ครบเซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันด้านหน้าด้านหลังที่สำคัญเลย legroom headroom กว้างขวางสะดวกสบายน่าใช้มากๆเลยฮะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นล้านนะคันนี้ผมเปิดอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณก็ได้ Mini Cooper S Countryman คันนี้ไปใช้แล้วของน้องหลิวเราเป็นไง
ใครอยากได้ตัวแรนะคะอย่างที่บอกไปก็ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใครที่กำลังมองหาความคูลนะครับสองคันนี้นะครับ
โคตรคูล
แต่อากาศเนี่ยโคตรร้อนเลยฮะ